สวัสดีครับพี่น้อง ทองเบสทับถนนครับผม มื้อนี้เฮากำลังสิพาอีพ่อไปตัดผม พ่อใหญ่ว่าอยากเบิ่งอันดินที่เขาถมว่าซั่น นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้ถมได้ 300 กว่ารถครับ นี่ <laughs> ต่างจากพื้นประมาณ 2 เมตร 3 เมตร ครับพี่น้อง เบิ่งติล่ะ เลิกขนาด นี่ อันนี้เฮาถมมาจากหน้าทางนะครับ มาฮอดพี้ ฮอดเกิ่งหนึ่งนี่แหละครับ ปกติพ่อสิถมฮอดหั่นนะครับ แล้วก็สิถมยาวลงไปพู้น แต่ว่าอีกประมาณเดือน 2 เดือนนี้เฮาสิถมไปฮอดหม่องเหลี่ยมนั่นนะครับ งามบ่พ่อ งามหลาย พ่อใหญ่ว่า อันถมขึ้นมานะครับพี่น้อง อันนี้พ่อลาวถมขึ้นมาให้ครับ กับทีมงานเพิ่นนั่นแหละ นี่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งหน้าทางครับ <laughs> พ่อใหญ่กำลังย่างเบิ่ง แบบเลิก เบิ่งพี่น้อง พุ้น จากนี่ลงมา จากนี่ขึ้นมานี่ นี่เลิกขนาด ประมาณ 2 เมตร ประมาณ 2-3 เมตรพุ้นแหละ นี่ ทีแรกว่าสิพาพ่อใหญ่ไปตัดผมครับพี่น้อง ทางผ่านพอดี เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ย่างมาตั้งแต่ทางหน้ามา งามงามพี่น้อง บ้านน้องสายพิณ <laughs> ที่ดินบ้านน้องสายพิณ นี่ครับพี่น้อง อันนี้ผู้ใดติดตามจากคลิปนั่นเนาะ ผู้ใดติดตามจากคลิปนั่นก็สิ มันเป็นพื้นที่เลิกขนาดครับพี่น้อง นี่ถมแล้วงามงาม มาพี้พ่อ มาพี้ เดี๋ยวสิพาพ่อใหญ่ไปตัดผมครับพี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวพาพ่อใหญ่มาเบิ่งดินก่อน แวะเบิ่งดินก่อน นี่ครับ เสมอทางแล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้เฮาถมขึ้นเหนือทางอยู่นิดนึงครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็ยุบลงไปอีกแล้วแหละ นี่ แต่กี้ผู้ใดติดตามคลิปนะครับ แต่กี้อันดินทองเบสก็ฮอดพี้ละพี่น้อง นี่ฮอดนี่นะครับ แต่ว่าพี่น้องเพิ่นขอทางเข้าครับ ก็เลยว่าบ่เป็นหยังครับ ก็เลยแบ่งให้เพิ่นครับ ประมาณ 2 เมตร พี้ ยาวลงไปพี้นะครับ แต่กี้ดินทองเบสฮอดพี้ครับพี่น้อง ฮอดหลักนี่ล่ะ สูงคัก จะสิถมได้ส่ำนี้เด้นี่ อันนี้ 300 กว่ารถนะครับ อันนี้คือใช้เงินประมาณ 80,000 กว่าบาทครับ คาดว่าจะถมออกไปนี่ จากนี่มาฮอดนี่ นี่คาดว่าประมาณแสน แสนนิดๆ ครับ นี่ จากนี่มาฮอดนี่ประมาณแสน 1.1 1.2 ครับ ประมาณ 120,000 130,000 ประมาณนี้ครับ คิดว่า นี่ครับ ฮอดหลักนี่นะครับ นี่ <laughs> อาจจะพี่น้องเบิ่งยาวๆเลยครับ นี่ สิฮอดหม่องนี่ครับพี่น้อง จากหั้นมานี่ ก็สิฮอดนี่ ก็สิถมฮอดนี่ครับ นี่ อันนี้เป็นที่ดินป่านะครับผม เดี๋ยวสิขอซื้อลาวอยู่นี่ <laughs> นะฮะ มีอยู่ดีมีแฮงครับผม เฮาก็สิถมลงไปยาวพุ้นครับ ถ้าทางอันนี้ออกก็สิยาวลงไปพุ้นครับพี่น้อง ฮอดทุ่งนา วิวพาโลนามา งามงาม นี่ครับ เบิ่งพี่น้อง อันนี้เป็นป่ามันนะครับ ปกติป่ามัน ลำมัน เป็นป่ามันนะครับ เบิ่งพี่น้องจักสูงบ่สูง เบิ่งเด้อ สิพาย่างเบิ่งเด้อ เบิ่งโตพ่อใหญ่กับอันดินแหม 2 เมตรแหม ท่วมหัวเอาตอนนี้ พุ้นครับ เบิ่งครับ อันนี้คือใช้เวลาถมเกือบ 2 อาทิตย์นะครับ <laughs> จั่งสิได้ส่ำนี้ครับพี่น้อง เฮาก็สิถมไปเรื่อยๆครับ นี่ก็สิเป็นบ้านข้างๆ นี่สิเป็นอันบ้านครูครับ ครูโรงเรียนเก่าผมนี่แหละ ครูโรงเรียนที่จบมาแล้ว ครูนงรักครับ บ้านทางข้างเพิ่นนะครับ โอ้ย มาเมื่อยแท้ นี่พ่อใหญ่ <laughs> หาทางขึ้นก่อน โอ้ย นี่ครับ เดี๋ยวอันเพิ่นก็สิ เดี๋ยวมันก็สิลง สิไหลลงนี่ เทื่อสิฮอดอันนั้นก็ยุบลง เทื่อสิ อันนั้นก็สิหลายเติบครับพี่น้อง อันนี้ปกตินั่นทางหน้านั่นพ่อลาวเอาดินจากอันอีกหม่องหนึ่งมาครับ แล้วก็เพิ่นแถวบ้านเนี่ยเขาเจ้าขาย แต่ว่ามันจะเป็นดินทราย แล้วก็บ่อยากเอามาลง แต่ว่าตอนนี้เพิ่นได้มาเป็นดินเหนียว พ่อทองเบียด คืออันนั้นไหมครับ อันพ่อโห พ่อโหนี่เป็นพ่อเลี้ยงของทองเบียดนะครับ ผมก็เอิ้นพ่อคือกัน เป็นลุงครับ เป็นพ่อเลี้ยง เป็นอ้ายของพ่อผม ผมก็ใหญ่นำเพิ่นครับ เนี่ยพี่น้องว่าหันถ่ายรูปให้พ่อใหญ่แล้วเรียบร้อยนะครับ พ่อใหญ่ว่าอยากขึ้นมาเบิ่งอยู่แต่บ่มีรถมาว่าซั่น ทองเบียดกับอันนุ่นก็คาไปงานครับ ยาก เดี๋ยวเขาสิพาพ่อใหญ่ไปตัดผมครับ นี่ พ่อ นี่ นั่งลงคราวเดียวฮ้อนเลย เดี๋ยวสิพาพ่อใหญ่ไปตัดผมครับ ร้านแถวๆ บ้านนี่แหละ มื้อนี้ก็มีพี่แคทมี่นะครับ สิมาอัดเสียง พี่สาวของทีมงานแพรวพราวแสงทองนะครับผม ก็สิมาอัดเสียงถวายวัดเพิ่นเกาะแก้วมณีสังวาลย์ครับผม กะมื้อนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับผม สำหรับการติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ช่องยูทูบทองเบส ทับถนน นุ่นน้อยออฟฟิเชียลนะครับ พี่น้องก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปดีๆ นะครับเด้อ ก็ขอขอบคุณครับผม พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ ทุกกำลังใจนะครับผม พี่น้อง คนมื้อนี้ได้ดีงามงามย้อนพี่น้องครับ พาพ่อใหญ่ไปตัดผมกันครับพี่น้อง บ๊ายบายพ่อ บ๊ายบายพ่อ ไปแล้วครับ พ่อใหญ่ซิกมือแฮงบ่ได้ครับ เจ็บแขน